สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Be Fresh Tour Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะครับ ก็ไปทำนู่นทำนี่มานะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมา เที่ยวนะครับ แล้วก็มาทำธุระด้วยนะฮะที่จังหวัดกำแพงเพชร แล้วตอนนี้ก็อยู่ ที่เมืองนครชุม ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเรามาเที่ยวกำแพงเพชรใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เราก็จะไปเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวที่เป็น ประเภททางประวัติศาสตร์นะครับ แน่นอนก็มีอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ซึ่งก็เป็นมรดกโลกด้วยร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย แล้วก็อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะครับ แล้วก็อาจจะมีทางธรรมชาติด้วยนะที่กำแพงเพชร ก็ คนที่ชอบทางธรรมชาติเช่นน้ำตก ก็อย่างเช่นมี อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองวังเจ้า นะครับ ก็แล้วแต่ นะ ท่าน ใดที่ชอบการท่องเที่ยวประเภทไหน หรืออาจจะเที่ยวทั้งประวัติศาสตร์ทั้งทางธรรมชาติด้วยก็ได้นะครับ กำแพงเพชรก็มีแหล่งท่องเที่ยว ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์หลากหลายด้านเลยนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวนะที่จะมาเที่ยวกำแพงเพชรนั่นเองครับ วันนี้ เราจะไม่ได้เที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะฮะแต่ว่าเราจะมาเที่ยวที่อีกเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเมืองโบราณ ซึ่งก็อยู่ตรงกันข้ามกับ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรหรือเมืองกำแพงเพชรนะครับ ที่สร้างขึ้นในช่วง อาจจะช่วงปลายสุโขทัยต่อช่วงอยุธยาตอนต้นนะครับ ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำปิง ตอนนี้เราอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิงนะครับ ตรงพื้นที่ตรงบริเวณนี้ก็คือเมืองนครชุมนั่นเองนะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดพระบรมธาตุเจติยาราม หรือวัดพระบรมธาตุนครชุมนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำปิงด้านฝั่งตะวันตกนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสถานีขนส่ง จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งก็เป็นพื้นที่เมืองนครชุมเดิมนะครับ ตรงบริเวณนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบถึงความสำคัญนะครับของ หลักฐานทางด้านประวัติศาสตร์โบราณคดี เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะให้ความสนใจในเรื่องของกำแพงเพชรในช่วงอาจจะเป็นช่วงปลายสุโขทัยที่มีอิทธิพลของอยุธยาเข้ามานะครับ มีอำนาจ แทรกแซงสุโขทัยในช่วงสมเด็จ พระบรมราชาธิราชที่1นะครับ หรือคุณหลวงพระงั่วหรืออาจจะลงไปถึงสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถหรืออาจจะย้อนกลับมาขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทองเลยก็ว่าได้ในช่วงที่อยุธยาเนี่ยเริ่มแผ่ อิทธิพลทางด้านการเมืองนะครับขึ้นมาที่หัวเมืองฝ่ายเหนือก็คือสุโขทัยศรีสัชนาลัยกำแพงเพชรตรงพื้นที่ตรงบริเวณนี้ แต่เมืองนครชุมเนี่ยนะครับเราพบหลักฐานทางด้านโบราณคดีนะครับ แน่นอนก็น่าจะเป็นเมืองที่สร้างขึ้นในช่วงสมัยสุโขทัยนะครับ อาจจะมีชุมชนที่ตั้งมาก่อนในช่วงสุโขทัยยุคต้นยุคกลางจนมาพบหลักฐานที่เรา บ่งชี้เห็นถึงพื้นที่ตรงบริเวณเมืองนครชุมเนี่ยเป็นเมืองที่มีความสำคัญมาตั้งแต่ในสมัยสุโขทัย โดยเฉพาะในรัชสมัยของพญาลิไทยหรือพระมหาธรรมราชาที่1นะครับ พระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 6 ของราชวงศ์พระร่วง เพราะว่าเราเจอ ศิลาจารึกนะครับ หลักที่ 3 หรือจารึกนครชุมตรงพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าวัดพระบรมธาตุนครชุมแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดพระมหาธาตุประจำเมืองนะครับ ในจารึกบอกว่ามีพระพญาลิไทยเนี่ยทรงให้มีการสร้าง พระมหาธาตุนะครับ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ หรือดอกบัวตูมศิลปะสุโขทัย 3 องค์นะครับ อายุนะครับในการสร้างก็น่าจะช่วงประมาณปีพ.ศ. 1900 นะฮะในจารึกเนี่ยบอกว่าปีในการสร้างเนี่ย สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 1900 ก็คือช่วงประมาณต้นพุทธศตวรรษที่ 20 นั่นเอง สร้างเป็นลักษณะสถาปัตยกรรมงานศิลปะแบบสุโขทัยแท้นะครับ ก็คือเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนะฮะ ถ้าเรามา เที่ยวที่วัดพระบรมธาตุนครชุมเนี่ยเราจะไม่เห็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์แล้วนะครับ เราจะ เจอพระบรมธาตุที่เป็นลักษณะเจดีย์ที่เป็นศิลปะมอญนะครับ หรือมอญผสมพม่าด้วยนะครับ ก็มีการบูรณะนะครับ โดยพ่อค้าขบดีชาวพม่านะครับ ชื่อพญาตะกาเนี่ยซึ่งเป็นพ่อค้าสัมปทานไม้นะครับ จากพม่าเข้ามาสัมปทานไม้ในเขตภาคเหนือของ ประเทศไทยเรานะครับ เชียงใหม่เชียงรายลำปาง แล้วก็กำแพงเพชรเนี่ยนะครับ แล้วก็พญาตะกาเนี่ยนะฮะก็ ร่ำรวยนะครับเพราะว่าจะเกิดทำการค้าไม้นะก็มีสตุ้งสตังค์ก็เลย ขอ อนุญาตนะครับ เจ้าเมืองกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็ ถึงเขาเรียกฝาก ผ่านเจ้าเมืองกำแพงเพชรไปขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ว่าอยากขอบูรณะปฏิสังขรณ์วัด พระบรมธาตุนครชุมแห่งนี้นะครับ ให้ มีความมั่นคงแข็งแรงสวยงามดังเดิมนะครับ ก็เลยมีการสร้างงานศิลปะงานสถาปัตยกรรมนะครับ ที่เป็นเจดีย์ทรงมอญ ปรากฏอยู่นะอาจจะ ในช่วงประมาณปลายรัชกาลที่ 5 และวัดแห่งนี้ก็ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จประพาสด้วยนะครับ ในช่วงประมาณปีพ.ศ. 2449 นั่นเองครับ ปัจจุบันนะฮะ สิ่งก่อสร้างที่อยู่ภายในวัดพระบรมธาตุนครชุมนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่สร้างขึ้น หรืออาจจะมีการบูรณะนะครับในช่วงประมาณรัชกาลที่ 5 เป็นต้นมา โดยเฉพาะเจดีย์ประธานของวัดเนี่ยครับก็เป็นเจดีย์ทรงมอญไปแล้วนะเดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดว่าเจดีย์ทรงมอญเป็นอย่างไรบ้างครับ แล้วก็มีพระบรม รูปนะครับ หรือพระบรมราชานุสาวรีย์พญาลิไทยหรือพระมหาธรรมราชาที่1เนี่ยนะครับ อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของ พระธาตุนะฮะ แล้วภายในวัดนี้ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปซึ่งสร้างขึ้น อยู่ คือเป็นวิหารนะเป็นพระวิหารที่สร้างขึ้นในช่วงประมาณปี 2560 2561 นี่เองนะครับ แล้วก็ภายในพระวิหารเนี่ยก็ ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ ก็จะแสดงพระพุทธรูปนะครับ สวยงามนะหลากหลาย ศิลปะหลากหลายสมัยเลย โดยเฉพาะพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยนะครับ มีล้านนา มีอยุธยา อู่ทองนะครับ รัตนโกสินทร์หลายองค์เลยจะแสดงอยู่ในวิหารนะครับของวัดพระบรมธาตุนครชุมแห่งนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจในเรื่องของพระพุทธรูปโบราณสวยๆนะ แล้วก็ ชอบความหลากหลายเข้ามาดูในเรื่องของรายละเอียดงานศิลปะของพระพุทธรูปในแต่ละสมัยเนี่ยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดใครมากำแพงเพชรนอกจากเราจะไปเที่ยวเมืองกำแพงเพชรแล้วที่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเนี่ยเราก็ยังมาเที่ยวเมืองนครชุมแห่งนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะมีความน่าสนใจแล้วก็มีพัฒนาการทางด้านของหลักฐานนะครับ ทางด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีเนี่ยเก่ากว่าเมืองกำแพงเพชรหรือชากังราวที่อยู่ ปัจจุบันก็คืออุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู สิ่งก่อสร้างนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของวัดนี้ก็คือพระบรมธาตุนะครับนครชุมนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้าง
นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงบริเวณไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดของวัดพระบรมธาตุเจติยาราม หรือวัดพระบรมธาตุนครชุมนะครับ ก็คือ เจดีย์ประธานของวัดนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกไปแล้วว่าในศิลาจารึกหลักที่ 3 นครชุมเนี่ยนะครับ บอกว่า วัดนี้นะครับสร้างขึ้นโดยพญาลิไทหรือพระมหาธรรมราชาที่1นะครับกษัตริย์ของอาณาจักรสุโขทัยสร้างวัดนี้ขึ้นในปีพ.ศ. 1900 นะครับเพื่อที่จะ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุโดยที่เจดีย์เนี่ยที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเดิม เป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์หรือดอกบัวตูม3องค์ด้วยกันนะครับแล้วก็มีการปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์อะไรต่างๆนะฮะ ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับ ยาวลงมานะครับเมื่อศูนย์กลางอำนาจย้ายจากฝั่งเมืองนครชุมไปยังฝั่งกำแพงเพชรหรืออุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเนี่ยนะครับก็ทำให้เมืองนครชุมเนี่ยลดความสำคัญลงไปนะครับแล้วก็อาจจะถูกทิ้งร้างไปบางช่วงบางสมัยจนมาถึงในสมัยรัชกาลที่5นะครับก็มีข้าบดีค้าไม้ชาวพม่าก็คือพญาตะกาเนี่ยได้เข้ามาซ่อมแซมวัดแห่งนี้นะครับแล้วก็มีการสร้างเจดีย์ประธานซึ่งคิดว่าน่าจะสร้างครอบทับนะครับตัวเจดีย์เดิมที่เป็นพุ่มข้าวบิณฑ์เนี่ยนะครับในช่วงปลายสมัยรัชกาลที่5แล้วก็เป็นงานศิลปะที่เป็นศิลปะมอญนั่นเองนะครับที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยคือเป็นเจดีย์ศิลปะมอญนะครับ เจดีย์ศิลปะมอญเป็นยังไงจริงๆแล้วเจดีย์ศิลปะ พม่าเนี่ยนะครับก็มีการ สร้าง แบ่งออกเป็นหลายช่วงหลายสมัยด้วยกัน อาจจะเป็นช่วงพม่าเหนือพม่าใต้ พม่าเหนือก็อาจจะมีสมัยพุกาม สมัยอังวะนะครับ สมัยอมรปุระมันดาเลชเวโบนะครับ ก็คือช่วงราชวงศ์คองบอง ส่วนพม่าใต้เนี่ยก็จะมีราชวงศ์มอญนะครับ ตรงบริเวณ แม่น้ำปากแม่น้ำอิระวดี แม่น้ำสารวินนะครับ ตรงบริเวณก็จะเป็นพม่าใต้ ซึ่งก็จะเป็นชนชาติมอญหรืออาณาจักรมอญเนี่ยที่สร้างขึ้นนะครับ แล้วก็มีเจดีย์นะที่มีอิทธิพลนะครับของ ถ้าเกิดเป็นทางพุกามนะครับ ก็จะมีอิทธิพลของ ศิลปะอินเดีย สมัยอมราวดี สมัยวกาตกะนะครับ หรืออาจจะมีศิลปะในสมัยปาละก็คือทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียเข้ามามีอิทธิพลของเกี่ยวกับเจดีย์ของพุกาม หรืออาจจะก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำก็คือในวัฒนธรรมปยูนะครับ ก็จะมีเจดีย์สำคัญสำคัญเช่นเจดีย์ชเวซิกองนะครับ ที่เป็นเจดีย์ต้นแบบของเจดีย์ ที่เป็นศิลปะพม่าแท้นะครับ แล้วก็สืบทอดมายังในสมัย อมรปุระมันดาเลก็คือช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 23 24 25 นะครับ ช่วงที่ก่อนที่จะพม่าจะตกอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษนั่นเอง ส่วนทางด้านใต้นะครับ ก็คือพม่าใต้เนี่ยก็จะเป็นศิลปะมอญ ศิลปะมอญก็จะมีการแบ่งออกเป็น หลากหลายช่วงสมัย เช่น ศิลปะมอญในสมัยสะเทิมนะครับ ก็คือมีเมืองสะเทิมเป็นศูนย์กลาง ศิลปะมอญสมัยหงสาวดี ศิลปะมอญสมัย มาละแหม่ง สมัยย่างกุ้งนะฮะ ก็แบ่งออกได้เป็น4สมัยหลักด้วยกัน โดยหลักๆแล้วองค์ประกอบของเจดีย์ของทางอาณาจักรมอญเนี่ยนะครับ ก็ จะมีลักษณะที่มีอิทธิพลนะครับของทาง พม่าเหนือเข้ามาด้วย แต่ว่าอาจจะมีรายละเอียดที่มันแตกต่างกันออกไปบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไล่ออกไปเป็นส่วนๆเลย เช่น ฐานเนี่ยนะครับ ฐานชั้นล่างก็จะเป็นฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เป็นฐานบัวคว่ำบัวหงาย แล้วก็คาดลูกแก้วนะครับ ขนาดใหญ่1เส้นด้วยกันนะฮะ รองรับฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับ อีก3ชั้นอยู่ในผังสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีการประดับซุ้มจระนำนะครับ ประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่ทั้งหมด4ด้านนะครับ ด้านใน1ด้านก็จะมีซุ้มจระนำเนี่ยนะครับ ทั้งหมด4ซุ้มนะครับ ประดิษฐานอยู่ทั้ง3ชั้นเลยนะครับ แล้วก็ ฐานบัวคว่ำบัวหงายเนี่ยก็จะมีการประดับด้วย เส้นลูกแก้วนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นศิลปะพม่าเนี่ยก็ต้องมีเส้นลูกแก้ว2เส้นนะครับ คาด ถ้าเป็นศิลปะอินเดียเนี่ยก็จะมีเส้นลูกแก้ว1เส้นคาดนะฮะ ผังนะครับมีการเพิ่มมุมด้วยนะครับ สี่เหลี่ยมเพิ่มมุมเนี่ยแล้วก็มีการแผ่ลาดของฐานเนี่ยอย่างมากเลยนี่เป็นลักษณะเด่นของเจดีย์แบบมอญนะครับหรือศิลปะมอญคือฐานเจดีย์แผ่ลาดนะครับไม่มีการประดับสถูปิกะแบบเจดีย์แบบพม่าแท้หรืออมรปุระมันดาเลนะครับคือเป็นฐานย่อมุมขึ้นไปเลยนะฮะไม่มีสถูปิกะหรือเจดีย์จำลองประดับอยู่ ถ้าเป็นเจดีย์มอญนะฮะส่วนใหญ่จะไม่มีบันไดทางขึ้นนะครับแล้วก็ไม่มีลานประทักษิณด้วยแต่ถ้าเป็นเจดีย์แบบพม่าเนี่ยนะครับแท้เนี่ยก็จะมีบันไดทางขึ้นแล้วก็มีลานประทักษิณทั้ง3ชั้นนะครับแล้วก็เจดีย์จะมีขนาดใหญ่มากแล้วก็มีการประดับสถูปิกะอาจจะมีสถูปิกะที่เป็นเจดีย์รูปหม้อน้ำนะครับหรือปุรณคตะแล้วก็มีเจดีย์ทรงระฆังแบบพม่าแท้อยู่ด้านบนนะครับทั้งหมด5องค์ด้วยกันเช่นเจดีย์ชเวซิกองเนี่ยนะครับที่พุกามก็จะเป็นต้นแบบของเจดีย์ศิลปะพม่าแท้นั่นเองนะฮะ ถัดขึ้นจากฐานขึ้นไปก็จะเป็นฐานปรับมุมนะครับก็จะเป็น ฐาน อาจจะเป็นฐานแปดเหลี่ยมนะครับโดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นฐานแปดเหลี่ยมชั้นแรกแล้วก็ปรับเป็นฐานกลมเพื่อที่จะรองรับองค์ระฆังนะครับองค์ระฆังก็จะมีลักษณะที่เป็น องค์ระฆังคว่ำแล้วปากผายนะฮะมีการ ทำเป็นรัดอกนะครับมีการทำเป็นรัดอกแล้วก็มีการประดับด้วย พวกลายต่างๆถ้าเป็นศิลปะพม่าเนี่ยก็จะมีทั้งลายหน้าการไข่พวงมาลัยช่ออุบะ มีการทำเป็นบัวคอเสื้อมีการทำเป็น หน้าการใช่ไหมฮะมีเป็นพวงมาลัยอะไรต่างๆเป็นลายกระหนกสามเหลี่ยมลายคล้ายๆลายกัวเชิงสลับลายใบโพธิ์อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าที่วัดพระบรมธาตุเนี่ยก็จะมีการทำเป็นลายเส้นนะครับแต่ว่าไม่ได้มีความละเอียดเท่ากับเจดีย์ศิลปะมอญแท้ๆนะฮะคือถ้าเป็นเจดีย์มอญเนี่ยก็จะมีการทำเต็มรูปแบบเลยนะครับองค์ระฆังมีการทำเป็นรัดอกนะครับเป็นตรงเส้นรัดอกก็จะมีเป็นเส้นกลมๆนะฮะ แล้วก็มี ปล้องไฉนนะฮะปล้องไฉนก็มีการทำเป็น ปล้องขึ้นไปมีการแบ่งเป็นท้องไม้นะครับแบ่งเป็นท้องไม้ ขึ้นไปแล้วก็มี เป็นปัทมบาทแล้วก็มีปลีถ้าเป็นเจดีย์มอญก็จะมีปลีขนาด สูงแต่ถ้าเป็นเจดีย์แบบศิลปะพม่าแท้เนี่ยปลีด้านบนเนี่ยจะสั้นนะครับและด้านบนก็จะเป็นมงกุฎนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เจดีย์ วัดพระบรมธาตุนครชุมเนี่ยไม่คิดว่าเท่าที่ดูไม่มีบัวปากระฆังนะฮะแต่ถ้าเป็นเจดีย์แบบมอญหรือเจดีย์แบบพุกามหรือศิลปะพม่าแท้จะมีบัวปากระฆังอันนี้จะเป็นอิทธิพลของศิลปะอินเดียแบบปาละที่เข้ามามีอิทธิพลนะครับแล้วก็ส่งอิทธิพลไปยังศิลปะไม่ว่าจะเป็นในศิลปะสุโขทัยก็จะมีบัวปากระฆังนะฮะหรืออาจจะมีการทำเป็นบัวซ้อนกันที่เราเรียกว่าบัวทรงครุ่มหรือบัวครุ่มซึ่งน่าจะเป็นต้นแบบของ บัวคลุ่มหรือบัวทรงคลุ่มในศิลปะล้านนาด้วยนะครับในหลาย ๆ ที่ด้วยกัน อันนี้ก็เป็นอิทธิพลของศิลปะอินเดียแบบปาละที่ผ่านเข้ามาพม่านะครับ ทั้งที่พุกามแล้วก็เข้ามาที่ทางใต้ของพม่าก็คืออาณาจักรมอญนั่นเองนะครับ